วันนี้เราก็เลยจะมาแก้ qiyi นะเพื่อนๆทำไมครับ
คลิปนี้เปลี่ยนใหม่ครับจะให้แข่งกันแก้รูบิคครับ
ชา
โอ้
ชา
ยติดเลยวัดโอ้ยติดไม่ไป มันขำมากทุกคนมันขำมันขำ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นแล้วถ้าเลบรอนชนะครั้งนี้ก็คือเท่ากับว่าที่แข่งมาวันนี้คือเสมอ
โอ้
สวัสดีครับอยู่ช่อง EQ
เดบอนแฟมิลี่ฟันวู้
FamilyFun โอเคครับเพื่อนๆจากคลิปที่แล้วที่เราได้รีวิวรูบิค qiyi ทั้งหมดในบ้านไปนะเลวัน
ใช่
ใช่ก็คือเราเคยแก้แบบแกนกับโมยูไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็เลยจะมาแก้ qiyi นะเพื่อน
แต่วันนี้พ่อจะไม่ได้มาแก้เหมือนคลิปทั่วไปแล้วนะ
ๆอ้าวทำไมอ่ะ
ฮะ
ถ้าปกติมันซ้ำแล้ว
อ๋อเราแก้แบบตีลังกาขาวชี้ฟ้า
ไม่ ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ทั่วไปอย่างนั้นปกติเราแค่ช่วยกันแก้ใช่ไหมคลิปนี้เปลี่ยนใหม่ครับจะให้แข่งกันแก้รูบิคครับ
ทำไมครับ แข่งเหรอ
ของ qiyi ทั้งหมดเนี่ยเอามาเนี่ยให้แข่งกันแก้
โอ้
เดี๋ยวเราต่อให้นะอีคิว
ยังไง
ก็คือเดี๋ยวมันใช้ลูกมีแม่เหล็กอีคิวใช้ไม่มีแม่เหล็ก
โหดีเลยเลวันเป็นการต่อที่ดีมากเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแต่ไม่อะไรทุกคนเดี๋ยวจะใช้ไม่มีแม่เหล็กเองครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้จัดรูบิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็จะมีแข่ง2 คูณ 2 2รอบ3 3 3รอบพีระมิดแล้วก็4 คูณ 4
มีเหลือของ qiyi ที่เรายังไม่แก้คือตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้แข่งตอนหลังนะครับ
ใช่ โอเคครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเคผัดกัน scramble ครับ
ได้ครับ
โอเคพร้อมเลยครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับ
ลูกแรกเป็น2 คูณ 2ครับดูลูกครับ
ทีมแม่เหล็กกับทีมสปริงนะฮะ
พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว 3 2
3 2 1 เริ่ม โอ้เขาหมุนไป3ทีเลยบอล สู้เขาครับ
อุ้ยลื่นเกิน
อุ้ยลื่นไปอ่ะ ไม่มีแม่เหล็กแต่ลื่นเกิน นะบอล
เออ
<laughs>
โอเคครับลูกแรกคิวชนะไปครับ
เย่
ลูกนี้จะเป็นลูกสติกเกอร์ทั้งคู่นะครับ
ใช่ครับพร้อมแล้วครับ
วางครับ3 2 เริ่ม
ติดมากครับโคตรติดโห
โอ้
โห
บิดลง
โคตรติด ผมจะไม่พยายามไม่บิดเยอะ
โอ้อะไรวะเนี่ยทุกคน
<laughs>
ชุบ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 เขาเอาลูกอะไรไว้ผมเนี่ย
แล้วคนนี้ชอบโทษแต่รูบิกอะครับทุกคนไม่โทษตัวเอง
ติด โอ้
ฟังผลไม่ยากครับทุกคน
โอเคนำไป2-0แล้วนะบอล โอเค3-3มาครับพอดูลูกแล้วพร้อมระวางครับ
ดูก็คงไม่ได้อะไรแล้ว
เดี๋ยวบอลต้องตีตื้นครับ3 2 1เริ่ม
โอ้โห
โห
เก็บคอร์สอยู
สีอะไรเนี่ย
่
เดี๋ยวบอลโดนนำไป2-0แล้วนะครับ
โอ้ย
ผมเล่นแบบชิวๆครับทุกคน
อะไรเนี่ย
ผมอุ้ยจำอุ้ยมองสีผิดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวบอลได้เปรียบครับว่าสีพาสเทลจะค่อนข้างจะกลมกลืนนะครับ
อุ้ยเกี่ยวเขาทำอะไรเอาเสร็จแล้วอ่ะใช่แล้วเลยบอส
เดี๋ยวผมนั่งรอก่อนนะทุกคนนั่งรออุ้ย โอเคแล้วก็
โอ้ยแอร์มันเย็นเจ็บ้มือ
เฮ้ยโอ ย ไม่น่าโต
โอ้ย แอร์มันเย็นเจ็บมือ
โอเคครับเลบอนตีตื้นมาเป็น1-2 ครับ
ไม่น่าเลยทุกคน
ลูกต่อไปครับ
3 คูณ 3ครับ
พร้อมแล้ว
3 2 1เริ่ม ถ้าเลบอนชนะครั้งนี้จะตีตื้นขึ้นมาครับ
ต้องชนะให้ได้
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะป๊อปเลยอะ
ลูกที่อีคิวหยอดน้ำมัน
เฮ้ยติด อะไรเนี่ย
คุณอย่าเลียนแบบผมสิคำว่าอะไรเนี่ย
อึบชาชา
โอ้
โอ้ยติดเลยวัดโอ้ยติดไม่ไป
ยังไงครับเขาได้สคริปต์เหรอครับ
ไม่ครับสูตรมันง่ายมากตรง OL แล้วมันก็ต่อเลย
เขาได้สคริปต์อะครับ
อะไร
คนนะเขาพูดแค่เตือน
อย่าเพิ่งคิมิโนโตะตอนนี้
โอเคครับตอนนี้คิวนำไป3-1ครับ
ใช่ครับบอกเลยว่า
เท่ากับว่าถ้าคิวใช้อีกลูกหนึ่งจบเลยนะบอล เพราะคุณจะแพ้ไม่ได้แล้วครับถ้าพร้อมระวังครับโอเคครับ 3 2 1เริ่ม
โอ้ F2L มาจ่อหน้า
บอลจะแพ้ไม่ได้แล้วครับตอนนี้
โอ้ F2L หาย
อ๋ออันนี้มันเข้าที่ให้อยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ เฮ้ยเราเก็บ FL คู่สุดท้ายครับเพื่อนๆเรากำลังเก็บชั้นที่2นะครับเพื่อนๆครับเอาไว้
เฮ้ยอะไรเนี่ ย
เรากำลังเก็บชั้นที่2นะครับโอ้โห
มันขำว่าทุกคนมันขำมันขำ
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับมีน้ำใจนักกีฬาครับ ตอนนี้คิวนำไป 4-1ครับ
เต็มปาก
โอเคครับลูกต่อมาพีระมิดครับ
โอ้โห
เริ่มเลยได้ไหมเนี่ยขอเริ่มก่อน
3 2 1เริ่ม
ชึบชะแวบ
ใช่ไหม
ปึ๊บ ฮับอะจึ๊บจึ๊บ
ต้องระวังไว้ครับเลบอน
ปึ๊บปึ๊บ
หมายถึงว่าผมอะต้องระวัง ปัดลงปัด
นี่เอ้ย
ขึ้นปัด
EQ สอนมา สูตรนี้ครับ ยืม F ไป
เดี๋ยวพอเขาแพ้เขาไปหมุนลูกเล่นไม่ได้ครับนี่คิวนำไป5-1ครับ
ก็ ตอนนี้เลบอนไม่มีสิทธิ์ชนะแล้วแต่เขายังมีสิทธิ์อยู่อย่างหนึ่งครับ
อะไรครับ
มีสิทธิ์ไม่ขายหน้าไปมากกว่านี้
โอ้โหไม่ขายหน้ามากไปกว่านี้ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
หน้าคิวใสนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใส่หัวปลาใส่หัวปลา
4 คูณ 4มาครับไม่ต้องดูใช่ไหมเพราะมันดูไม่มีผล
ดูเล่นแล้ว
เริ่มเลยครับ
ผมต่อให้สัก10 วิ
เขาเริ่มกันแล้วคิว
อ๋อเหรอยังไม่รู้เลย
โอ้เดี๋ยวเขาหยามมาบอลเขาต่อให้ครับบอล
โหมันติดขนาดนี้เหรอเนี่ย โห
อุ้ยอะไรเนี่ยเรียง center เพจ
ผมก็ตั้งใจเรียง center ผิดไปครับ เงี้ยว ติดมากเลยทุกคนคือ lock up มันแบบเยอะมาก
สูตรนี้ที่คิวสอนมา
ตอนนี้แต่ละคนถึงไหนแล้วครับ
กำลังเก็บเอทอยู่ครับเพื่อนๆเก็บเอท
center เสร็จแล้วเหรอ
ประมาณเสร็จนานแล้วครับมันทำง่าย
เฮ้ยโอ้โหบอลของ
ผมก็ center เสร็จแล้วคุณอย่ามาหยาม
เออ
ตอนนี้ผมเก็บเอทประมาณ8ตัวแล้วครับ
ผมเก็บเอ็ด
ให้หยอก
เสร็จแล้วครับ
ฮะ มีแบบเบาๆนุ่มๆรื่นๆนะเก็บเอทคู่สุดท้ายอยู่ครับ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เขาล่ำลือกันว่าให้เราเก็บแก้เหมือน3คูณ3แล้วเก็บแก้ให้เราแก้เหมือน
โอ้
3คูณ3เลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราหันกล้องไปดูทางเลบอนนะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บเอทอยู่นะครับก็
เก็บเอ็นคู่สุดท้ายเก็บเอ็นสองคู่สุดท้าย
แล้วผมโชคดีมากเลยครับไม่มี poverty อะไรเลยครับเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยจะถูกด้วยเหรอคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห คือพอไม่ชินนะทุกคน
ผมจะเก็บ F2L ไปเลย
รู้สึกว่าแบบไม่ชินกับรูบิกแล้วก็
นี่เก็บจาก
รู้สึกว่าทำให้ตัวเองเวลาช้าขึ้นเยอะเลยอะรอบเนี้ยช้ามาก
ด้านหลัง เก็บจากด้านหลัง ชึบเก็บจากด้านหลัง เฮ้ยเก็บไงเนี่ยเก็บจากด้านหลังเนี่ย
เลบอนถึงไหนแล้วครับ
แก้แบบ3คูณ3
สู้นะบอลเป็นกำลังใจให้
โอ้
เกิดอะไรขึ้นครับ
เขาเก็บ
เก็บ center ผิด
center ผิดด้านครับคือเลบอนอะยังจำสีไม่ได้ว่าสีอะไรตรงข้ามกับอะไรอะเขาบอกว่าแดงตรงข้ามกับขาวไม่ใช่นะ
โอเคครับตอนนี้ก็แก้แบบ3คูณ 3 แล้ว
<laughs> ยัง เออใช่ใช่
ชึบชึบทำไมมันประมาณอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยครับการเก็บแบบเร็วๆ
โอ้ยเกือบตกครับผม
โอเคครับสุดท้ายก็เสร็จจนได้ครับ
หลับได้สัก 2-3 งีบอะทุกคน
โอเคเท่ากับว่ารูบิกของ qiyi มีแม่เหล็กแพ้ลูกไม่มีแม่เหล็กครับผม
เบอ
เบ้อ
เราเล่นไป14ลูกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะเหลือกี่ลูกที่ยังไม่แก้ครับ
จะเหลือ
หยิบออกมาครับ
สีฟ้ามีหนึ่งลูก
เอาไปเก็บครับลูกมันแก้ไม่ได้ครับ ส่วนฟ้าลูกนี้เนี่ยแข่งไปก็เท่านั้นเดี๋ยวให้แก้เล่นๆครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวผมจะใช้5คูณ5กับนาฬิกานะครับส่วนเลวันจะใช้อะไร
3คูณ3กับ4คูณ 4
โอเค
โอเคครับแล้วถ้าเลบอนชนะครั้งนี้ก็คือเท่ากับว่าที่แข่งมาวันนี้คือเสมอกันเลยนะ
อ่ะ โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เย้ เย้เย้
ต่อให้น้องหน่อย
พอแล้วครับ
พร้อมแล้วเริ่ม มาดูครับ3คูณ3นาฬิกาใครจะชนะครับ
อะไรเนี่ยอ๋อนี่
อ๋อแข่งกันอย่างนี้เหรอนึกว่าแบบรวดเดียวโอ้โห
เซ็งมากเลย
เฮ้ยผมเก็บ S2L เสร็จแล้
สวยแล้วผมมาสูตรผิดถ้าลูกแรกผมเสร็จทีหลัง
ว เก็บ OL เสร็จแล้
ถ้าลูกแรกนี่ผมเสร็จทีหลังนี่ผมเสียเปรียบมาก
ว
เสร็จยังเสร็จยัง เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทียังไม่เสร็จด้วยโอ้โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้วสูตรผิดอ๋อเราไม่ได้เล่นอ๋อโอเค
ต่อไปครับเสร็จก็ทำต่อได้เลยครับ
กันเลย
ไปสูตรผิดหมดเลยเอาช่างมันเถอะ
ต้องทำให้เสร็จก่อนครับอีคิวถึงจะจับลูกใหม่ได้ครับ
อ๋อเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เสร็จหรือไม่เสร็จเอาจริง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วโอ้ยยัง
ๆโอเคครับ
ยังแน่
เป๋
โอ้ยปีไปแค่ตัวหนึ่ง เสร็จแล้ว
โอเคครับต่อเลยครับ
ตอนนี้ถึงตรง เก็บเอ็ดนะครับนี่ center เสร็จแล้ว
ฮะ
อ้าวอีคิวครับ
โอ้โห คือตอนแรกอ่ะผมกะจะแบบถ้าเลบอนเก็บ center เสร็จผมก็ต้องเก็บเสร็จไงมันจะได้สูสีแต่ว่าผมนี่แบบยังเก็บ center ไม่เสร็จเลยทุกคน
โอเคครับปกติคิวแก้5x5ประมาณกี่นาทีครับ
5 นาทีครับ เฮ้ยผม ว่าผมแพ้ได้เลยแต่ว่าไม่เป็นไร
โอ้โหเก็บ center ผิดนั่นไงนั่นไง
โอ้โหทุกคน
โอ้โห
บรรลัยแล้ว
ทุกคนหมดไรแล้ว
เฮ้ยเหลือตรงนี้ทำไงนะลืมซวยแล้วลืม
ผมก็ลืม
เดี๋ยวนะ
A few moments later.
โอ้ย
ทำไมมันวนเวียนมาอยู่ตรง center เนี่ย
อันนี้เป็น Poverty 8 นะครับเพื่อนๆ
โอเค 3 คูณ 3
เฮ้ยตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดครับเพื่อนๆแก้เหมือน3 คูณ 3กันทั้งคู่
สถานการณ์กำลังตึงเครียดคือแล้ว
หวังว่าเลบอนจะไม่เหลือแต่เพราะผมจะไม่เจอ poverty อะไรผมจะไม่เจอ poverty อะไรเพราะมันคือ5 คูณ 5เอ้ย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  รอเลบอนครับเพื่อนๆ
ไม่ได้ทำธงชาติ5x5ชนะ4x4ครับการแก้รูบิค qiyi ทั้งหมดในบ้านของเราก็จบลงด้วยชัยชนะของ EQ ครับ
เย้
ยังไงเลบอนเราแพ้เขาเรารู้สึกไงบ้าง
อาฆาตแค้น
เราต้องรู้สึกแบบว่าอยากแก้มืออย่างนั้นเหรอ
ต้องรู้สึกยินดี
อ๋อยินดีอะก็เหลือลูกนี้ลูกเดียวที่ยังไม่แก้ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะลูกสุดท้าย
เลบอนทำมั่วให้เลย
ฮะ
เลบอนไปทำมั่วแล้วคิวเป็นคนแก้
แล้วเดี๋ยวผมแก้4 คูณ 4อย่างนี้ไหม
ไม่ใช่ผม
มาดูครับการแก้ลูกนี้ครับ
เอาง่ายๆนะคิวทำเป็นสูตร J เพิ่ม
เฉลี่ย 1 วันครับ
ทำข้างนี้เป็นสูตร J เพิ่ม
เอ้ยไม่ใช่อ่ะ
คิวลองแก้ดูซิลูกนี้
เสร็จ นี่ได้แล้ว
มันมีเทคนิคอะไรครับในการแก้ลูกนี้
ชั้นหนึ่งก็ อย่างแรกให้ทุกคน
เดี๋ยวผมบิดรอ
เก็บ หน้าด้านล่างนะทุกคนจะตรงกันหรือไม่ตรงกันข้างๆจะเป็นยังไงก็ช่างให้มันเรียบนะเสร็จแล้วก็แก้ด้านบนซึ่งอันนี้ผมมั่วนะเพราะว่ายังไม่มีเทคนิคที่ใครๆเขาสอนมานะเสร็จแล้วก็แก้เหมือนคล้ายๆถ้าเล่นโอเดก้าก็จะแก้ได้แต่ว่ามันจะมีสูตรที่ความ
อะไรคือโอเทก้าครับ
เป็นสูตรเฉพาะ2 คูณ 2ที่นักแข่งระดับโลกใช้กันเยอะมากครับ
แล้วคุณเล่นเป็นไหม
ก็เป็นละแต่ว่าก็ยังไม่เก่งครับ
โอเคครับ
ติดตรงนี้อีกแล้วทุกคนเนี่ยผมชอบเหลือสองตรงเนี้ย เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ได้แล้วเหรอ
แก้ได้แล้วครับ
เฮ้ย แป๊บนึง
เนี่ย
เขามั่วหรือเปล่า
ได้แล้ว
อ๋อแล้วสรุปแก้ยังไงครับหรือหมุนไปหมุนมามันได้
ก็มันก็มีเทคนิคบางรอบแต่เอาตรงๆก็คือมั่ว 99% นะครับ
โอเค1%ที่แก้เองนะ
ใช่ครับโอเคเพื่อนๆเนี่ยคือการแก้รูบิค qiyi ทั้งหมดนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับโอเคก็ช่วงนี้เราปิดเทอมนะใครอยากให้เราเนี่ยทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้เราจะรีบจัดให้เลยนะครับแล้วก็คำถามของคลิปเนี้ยเพื่อนๆก็คือผมเนี่ยแพ้เลบรอนเพราะรูบิคลูกไหนนะครับโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์
กดติดตาม
ให้กับช่อง อิคคิว
เลบอน
Family Fun ซีก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย